ต้องซ่อมกันอีกแล้ว อันนี้ก็เป็นล้อประตูเลื่อนนะครับ มันฝืดมากเลย เราก็เลยไขล้อออกมา เนี่ยดูเวลาปิดเนี่ยมันจะติดปึ๊กไม่หมุนล้อหนึ่งนิดล้อที่เหลือนี่ก็หลุดรางไปกันหมดเลยครับ เราก็เลยถอดล้อออกมา แล้วเราก็เช็คดูที่ลูกปืนมันฝืดจริง ๆ ด้วย ในการแก้ไขในการซ่อมครั้งนี้นะครับ ลูกปืนไม่ได้เสียนะ เราเพียงแค่ต้องใช้น้ำมันโซเน็กเนี่ย น้ำมันอเนกประสงค์นะครับ หยอดเข้าไปเลยเนี่ย สังเกตหมุนมันฝืดๆเนาะ เราก็เอาน้ำมันโซเน็กเนี่ยหยอดเข้าไป ฉีดเข้าไปให้ทั่วลูกปืนเลยครับ ผมจะรวมลิงก์น้ำมันหล่อลื่นน้ำมันอเนกประสงค์โซเน็กไว้ที่ตะกร้าด้านล่างนะครับ คุ้มมากบอกก่อนราคานี้หาซื้อที่ไหนไม่ได้แล้ว เคยไปซื้อตามห้างก็ไม่ได้ราคานี้ครับ หรือไปซื้อตามร้านวัสดุต่างๆ ก็ไม่ได้ราคานี้แน่นอนครับ ราคานี้ถูกที่สุดแล้วผมสแกนมาแล้ว ใช้ได้กับหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเฟืองเครื่องยนต์หรือหล่อลื่นต่างๆนะครับ จากที่เราถอดล้อมานะครับ มันก็จะต้องใส่กลับคืนที่เดิมอันนี้ก็จะเป็นสปริงโช้คนะครับ เราจะต้องไขน็อตหกเหลี่ยมยึดเข้าไปก่อน เสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็ใส่ล้อเข้าไป